บันทึกไทยเบฟหน้านี้ คือการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ พื้นที่แลกเปลี่ยนภูมิปัญญา สู่การพัฒนาทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืน ปัจจัยทางภูมิศาสตร์และภูมิประเทศในแต่ละชุมชนทำให้มีวิธีการจัดการทรัพยากรน้ำที่แตกต่างกันตามภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งในประเทศไทยมีชุมชนมากกว่า หกหมื่น ชุมชน และจะเป็นเช่นไร หากแต่ละชุมชนได้แลกเปลี่ยนภูมิปัญญาเพื่อพัฒนาทรัพยากรน้ำให้ยั่งยืนร่วมกัน สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรตามแนวพระราชดำริ จึงได้จัดการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชน เพื่อคัดเลือกตัวแทนชุมชนที่มีการจัดการทรัพยากรน้ำจนประสบผลสำเร็จ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านการจัดการน้ำชุมชนระหว่างกัน
ทำนาทำไร่แล้วไม่มีน้ำอะไรมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำมีแต่เราไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่เราได้
การประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ มีเป้าหมายหลักเพื่อให้การจัดการทรัพยากรน้ำของแต่ละชุมชนมีประสิทธิภาพ เกิดเครือข่ายการเรียนรู้ และความร่วมมือในการจัดการทรัพยากรน้ำ นำไปสู่เครือข่ายการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนอย่างยั่งยืน
เราจะได้กลุ่มครูในเรื่องน้ำเนี่ยถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในลักษณะต่างๆ เพราะฉะนั้นประโยชน์มีอย่างกว้างขวางทีเดียว แล้วผมคิดว่าบทเรียนนี้ถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่น
ไทยเบฟขอบันทึกการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ ขยายเครือข่ายการจัดการน้ำชุมชน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน